สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยเนาะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิเฮ็ดหมูปิ้ง หมูปิ้งไม้ละห้าบาทที่ขายตามหน้าโรงเรียนน่ะแหมจ้า นี่จ้ะ แม่ปอยก็สิมีนี่จ้ะเนื้อหมูเนาะจ้ะ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้ แล้วก็มันหมูเด้อจ้า นี่ ขั้นตอนแรกเอาหมูไปหั่นก่อนจ้า จ้ะ นี่จ้ะ ความใหญ่ของหมูแม่ปอยจะใส่ประมาณเท่านี้ ชิ้นหมูของแม่ปอยก็สิประมาณนี้ละจ้ะ บ่หนาเกินไปแล้วก็บ่บางเกินไป หลังจากที่หั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วเนาะจ้ะ มาหั่นมันจ้ะ มันก็สิประมาณนี้ ขนาดเท่ากันกับชิ้นของเนื้อหมูเด้อจ้า มันบ่ต้องบางแรงนะจ้า เวลาย่างมันสิเหลือชิ้นน้อยแรง จ้ะชิ้นมันแม่ปอยจะใส่ประมาณเท่านี้ จ้ะหลังจากที่แม่ปอยหั่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะจะได้เป็นแบบนี้รวมกันทั้ง มันหมูแล้วก็เนื้อหมูเนาะจ้าขั้นตอนต่อไปไปตำ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเลยจ้ะ ใส่พริกไทยลงไป ตำพริกไทยก่อน ใส่รากผักชีลงไปจ้า กระเทียมจ้า ตำให้ละเอียดเลยเด้อจ้า จ้ะตำละเอียดแล้วจะได้ประมาณนี้เนาะจ้าสามเกลอ จ้ะขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ ผสมเครื่องปรุงเนาะจ้ะขั้นตอนแรกใส่ นี่จ้ะสามเกลอเนาะจ้าแล้วก็ น้ำมันพืชสามช้อนจ้า น้ำมันพืชสามช้อน แป้งมันช้อนหนึ่ง จะซอสสามหนึ่ง สอง สาม ซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อนจ้า น้ำตาลทรายขาวสองช้อน ผงนัว อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสหมูจ้า เครื่องช้อนพอเด้อจ้า ใส่กะทิลงไปสามช้อนจ้า ใส่น้ำตาลบักพร้าวลงไปประมาณห้าช้อนจ้า นี่น้ำมันหอย สามช้อนจ้ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะจ้า แม่ปอยขออนุญาตใส่มือแต่ตอนนี้น้ำหมักละลายแล้วนะจ้า เอาไปเทลงใส่หมูเลยจ้า นวดให้เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อหมูจ้า นวดไปเลยวิธีนี้แม่ปอยบ่ใส่สีผสมอาหารนะจ้า แม่ปอยใส่ซีอิ๊วดำหวานปรับสีแล้วหลังจากที่หมักหมูแล้วเนาะจ้า พักไว้แบบนี้ค่ะ ต่ำครึ่งชั่วโมงจ้ะ ค่อยกลับมาเสียบใหม่เนาะจ้า ยิ่งอันหมักโดนแฮ่งแซ่บเด้อจ้า หมูปิ้ง หมักข้ามคืนแฮ่งแซ่บนัวคักจ้า เดี๋ยวค่อยกลับมาพ้อกันใหม่จ้า ตอนนี้แม่ปอยก็หมักหมูครบเวลาแล้วนะจ้า ขั้นตอนต่อไปแม่ปอยจะพามาเสียบไม้แล้วจ้า ไม้ก่อนที่จะเอามาเสียบต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะจ้า เพื่อเวลาย่างอะไม้จะบ่ได้ไหม้ คนอีกรอบหนึ่งนะจ้า อันดับแรก เสียบมันไปก่อนจ้า แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู แล้วก็มัน จ้ะ จะได้ประมาณนี้ ไม้ละห้าบาทเด้อจ้า เดี๋ยวลองเสียบแบบ นี้เบิ่ง สำหรับผู้ใดที่หัดเสียบเสียบแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า เพราะมันจะง่ายกว่าวิธีเมื่อกี้นี้ แม่ปอยเสียบบ่ถนัดเด้อจ้า ได้ประมาณนี้ไม้ละห้าบาท เอาขี้เถ้าปูไฟก่อนเด้อจ้า ใส่เป็นไฟอ่อน เริ่มสุกแล้วเนาะจ้า เริ่มกลับด้านเลยจ้า พลิกกลับด้านดูๆเด้อจ้า เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุก เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า หมูปิ้งไม้ละห้าบาทของแม่ปอยพาเพลินนะจ้า นี่จ้า สีฉ่ำบ่จ้า เป็นตาแซ่บคักจ้า นี่จ้า ไม้ละห้าบาทนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ